你好สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาติวสอบภาษาจีน ระดับชั้นป สาม โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ บทที่ เจ็ด กับบทที่ แปด ค่ะ เราจะต้องไปเริ่มกันก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ขั้นแรกเราจะมาดูสารบัญกันก่อนเลยนะคะ หนึ่ง บทที่ เจ็ด Whose dog is this? 这是谁的狗？สอง บทที่ แปด I'm going to the store. 我去商店。เราจะต้องไปดูเนื้อหาบทที่ เจ็ด กันเลยนะคะสำหรับบทที่ เจ็ด นะคะ เราจะมาดูคำศัพท์นะ ก็คือมี สิบ คำศัพท์ เราจะมาดูกันเลยนะคะ หนึ่ง 猫 cat แมว สอง 狗 dog สุนัขหรือหมา สาม 鱼 fish ปลา สี่ 鸟 bird นก ห้า 这 this นี่หรือนี้ หก 那 that โน่นหรือโน้นนั่นหรือนั้น เจ็ด 看 to look มองหรือดู แปด 这儿 here ที่นี่ เก้า ตัว many หรือ much เยอะ สิบ 那儿 there ที่โน่นหรือที่โน้น ที่นั่นหรือที่นั้น ทีนี้เราจะมาดู key sentence เราจะมาดูอันแรกกันเลยนะคะ这是谁的狗นี่คือหมาของใคร Whose dog is this? ต่อไปอันที่สองค่ะ这儿有很多小鱼ที่นี่มีปลาเล็กเยอะมาก There are lots of fish here. ต่อไปเราก็จะไปดูเรื่องราวกันเลยนะคะ เรามาอ่านเรื่องราวกันเลยนะคะ เรื่องราวที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายถามว่า这是谁的狗นี่คือหมาของใคร เด็กผู้หญิงก็ตอบว่า这是我的狗นี่คือหมาของฉัน เด็กผู้ชายก็ถามต่ออีกนะคะว่า那是谁的猫นั่นคือแมวของใคร เด็กผู้หญิงเลยตอบว่า那是明明的猫นั่นคือแมวของหมิงหมิง ต่อไปก็ต้องเป็นเรื่องที่สอง ก็มีเด็กผู้หญิงสองคนนะคะ เด็กคนหนึ่ง อยู่ใกล้ๆบ่อปลา บอกว่า你看这儿有很多小鱼เธอดู ที่นี่มีปลาตัวเล็กเยอะมาก เด็กผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ ก็บอกอีกทีนึงว่า你看这儿有很多小鸟เธอดู ที่นี่มีนกตัวเล็กเยอะมาก จะมาดูปีนักษัตริย์กันนะคะ ปีแรกก็คือปีชู ปีหนู หรือปีชวด rat ปีหนิว ปีวัวหรือปีฉลู ox ปีหู ปีเสือหรือปีขาน tiger ปีทูปีกระต่ายหรือปีเถาะ rabbit ปีหลง ปีมังกรหรือปีมะโรง dragon ปีเฉอ ปีงูหรือปีมะเสง snake ต่อไปเราก็คือ ปีหมา ปีม้าหรือปีมะเมีย horse หยาง ปีแพะหรือปีมะแม sheep ต่อไปคือปีโห ปีลิงหรือปีวอก monkey ปีจี ปีไก่หรือปีระกา chicken โก ปีหมา ปีสุนัขหรือปีจอ dog จู ปีหมู ปีกุน หรือ pig คราวนี้เราจะมาดูคำว่าปีกันนะคะ คำว่าปีคือเหนียน เราจะใช้แบบนี้ สมมุติเราจะใช้กับปีชวด เราจะใช้เป็นฉูเหนียน มานำบททดสอบกันเลยนะคะ ท้ายบทที่ เจ็ด ค่ะ เริ่มเลยนะคะ ข้อหนึ่ง
Test one. Listening. True or false?
一、
鸟。
鸟。
เหนียว แปลว่าปลา แปลว่านกค่ะ แต่ว่าในรูปเป็นปลา ต้องพูดว่าหยูเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบผิดนั่นเองค่ะ ข้อสอง
二、
长耳朵。
长耳朵。
长耳朵แปลว่า หู ยาว แต่ในรูปไก่ไม่มีหูยาว แปลว่าข้อนี้ก็ตอบผิดเหมือนกันค่ะ แต่เพราะว่าไก่ เรียกว่าจี ข้อต่อไปเลยนะคะ
三、
这儿有很多小鸟。
这儿有很多小鸟。
这儿有很多小鸟。ที่ ที่นั่น มีนก ตัวเล็ก เยอะมาก แล้วในรูปก็มีนกตัวเล็กเยอะมากจริงๆค่ะ แต่ว่าข้อนี้แตนแตนถูกนั่นเองค่ะ ดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ว่าจะถูกอีกไหม
四、
看那儿，在那儿。
看那儿，在那儿。
看那儿，在那儿แปลว่า ดูนั่น ที่นั่น แล้วในรูปเขาชี้ไปไกลๆนั่นเองค่ะ แปลว่า ข้อนี้ตันตะแรนอีกแล้วค่ะ ถูกค่ะ เราจะไปดูแบบทดสอบอันต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัด การอ่านนะคะ เราจะต้องเติมตัวอักษรให้ตรงช่องค่ะ อันแรกก็จะเป็น我的鱼在这儿ปลาของฉันอยู่ที่นี่ ปลาของฉันน่ะ ปลา เราต้องหารูปปลา A B C หรือ D คะ ก็ต้องเป็น D ค่ะ ต่อไปคือ我很喜欢小鸟ฉันชอบนกตัวเล็กมาก นกตัวเล็ก อยู่ที่ข้อ C เพราะฉะนั้นตอบ C ค่ะ ต่อไปก็ต้องเป็นเสี่ยวเมาหนีจีซุย แมวน้อย เธออายุเท่าไหร่ ก็แมวอ่ะเขาอยู่ข้อ B ก็ต้องตอบ B ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อสุดท้ายเลยค่ะ 那个小狗叫多多 สุนัขตัวนั้นชื่อตัวตัว สุนัขก็เหลือข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือข้อ A นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะต้องไปเจอบทที่ แปด กันนะคะ